สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้นะครับผมยังมีบอนสวยๆมาให้ทุกท่านนั้นได้ชมได้เลือกเอฟไปเข้าสวนกันนะครับผม วันนี้นะครับผมใครชอบบอนสีลายไทยๆแบบฮกหลงอย่างนี้นะครับผมก็จะคัดเลือกมาให้หลายอย่างนะครับผมให้ ได้เอฟไปเข้าสวนกันนะครับผม วันนี้มีสีเบญจรงค์ไทยแท้นะครับผมซึ่งบอนตัวนี้นะครับนักสะสมหลายๆท่านนั้นก็ยังคงเก็บยังชอบสะสมเนื่องจากเขาจะมีลวดลาย ที่สวยและก็ สีที่เปล่งนะครับเป็นสีชมพูเข้มนะครับผมกระดูกของเขาจะเขียวนะครับผมเวลาเขากัด สีไปเรื่อยๆนะครับผมเขาจะออกเป็นตรงกลางขาวๆอย่างนี้นะครับผม เลี้ยงไปนานๆนะครับผมบางทีบางกระถางนะครับก็จะมีหูใต้ใบนะครับผมนี่ครับ อย่างเช่นต้นนี้แต่ว่ากระถางนี้นะครับผมลูกค้าได้ทักมาหลังไมค์นะครับผมแล้วก็ทำการปิดไปเรียบร้อยนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับผมก็มีกระถางนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นบอนที่กัดสีสวยแล้วนะครับผมนี่ ไล่โทนสีมาแล้วนะครับผมกัดไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งกระถางนี้นะครับผมมีด้วยกัน รวมทั้งหน่อด้วยกับประมาณสามต้นนะครับผมกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับผม ใครที่ชอบไม้ลายไทยแบบนี้นะครับผมซึ่งเป็นรายละเอียดและก็มีความสวยนะครับผมก็ น่าจะสะสมไว้สักกระถางนะครับผม ซึ่งบอนตัวนี้นะครับผมเป็นลูกผสมของเป็นลูกผสมที่มาจาก ต้นแม่พันธุ์สีเบญจรงค์นะครับผมก็มากลายเป็นบอนตัวนี้นะครับผมตัวนี้กับบอนตัวนี้นะครับผมก็เป็นบอนยอดนิยมตัวหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเวลาเพิ่นกัดสีนะครับผมเพิ่นจะสีชมพูเปล่งสวยมากๆเลยนะครับผมเนาะจะเข้มกว่านี้อีกได้อีกนะครับผมแล้วก็จะตัดกัน เป็นลายสวยๆอย่างนี้นะครับผมผมจะนำภาพที่กัดสีแบบเต็มฟอร์มมาให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันนะครับผม จะเห็นว่าลายสวยมากๆนะครับผมเนาะก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีสองต้นนะครับผมนี่ครับนับรวมทั้งหน่อที่งอกขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมใครที่สนใจหรือว่าอยากเก็บไม้ตัวนี้ลายสวยๆนะครับผมไปนั่งชมเพลินๆนะครับผมเนาะก็เอาไปอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผม สำหรับ ชอบตัวไหนนะครับผมก็สามารถที่จะ ทักมาสอบถามหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม มาดูตระกูลฮกหลงอีกหนึ่งกระถางนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเวลาเขากัดสีนะครับผมผมจะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับผมจะเป็นสีชมพูแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับผมท่าน เพราะว่าบอนตัวนี้นะครับผม นักสะสมเกี่ยวกับตระกูลฮกหลงก็จะชอบเพราะว่าเป็นชื่อมงคลด้วยนะครับผมกระถางนี้นะครับมีด้วยกันสองต้นนะครับผมแต่ว่าก็ต้นไม่ใหญ่มากนักครับผมเนาะจะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับผมใครที่ชอบ ฟอร์มไม้เตี้ยๆนะครับผมไม่สูงมากนักครับผมกับเหมาะเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับ แล้วก็มีอีกกระถางหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็เป็นบอนสีมหาโพธิ์เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นตัวกลายนะครับผมเห็นไหมครับผมทุกท่านเป็นเปอะๆนะครับผมเป็นใบที่ไกลๆออกมาอย่างนี้นะครับสะโพกอะเริ่มหายไปนะครับผม นี่ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมใครที่อยากสะสมมาเป็นไม้สวยๆอย่างนี้ก็แบบไซส์กำลังโตนะครับผมมาแบ่งประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่บอนลายสวยๆบอนลายไทยๆนะครับผมทุกท่านซึ่ง บอนเหล่านี้นะครับผมเขาจะมีกระดูกเส้นที่ ตัดกับพื้นใบนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเป็นบอนเก่าเป็นบอนที่น่าอนุรักษ์นะครับผมกระถางนี้นะครับมีชื่อว่าบอนสีปราสาททองนะครับผมปราสาททองนี่ครับจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นตรงที่สะดือคนนะครับผมก็จะเป็นสีแบบออกชมพูเข้มนะครับผมออกแดงๆนะครับผมเนาะ นี่แล้วก็ลวดลายคล้ายๆบอนสีรวยล้นฟ้านะครับผมเนาะ แต่ว่ารวยล้นฟ้านั้นเขาจะเป็นใบแข็งกว่านะครับผมเนาะสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม กะใครที่ชอบ ฟอร์มนี้กะ เอฟ ได้เลยนะครับผม ยังเหลืออยู่สองกระถางนะครับอีกกระถางหนึ่งก็จะเป็นกระถางนี้นะครับผม นี่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมกะกัดสีสวยเหมือนกันนะครับผมนี่นวลต้นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่สะสมไม้ราคาไม่แพงมากนักครับผมอันนี้เป็นกระถางที่สองนะครับผมก็ขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับผม สวยครับผมลายเขานะครับ แล้วมาต่อกันที่บอน ลายละเอียดละเอียดสวยๆกันต่อนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็นบอนสีที่ชื่อว่าวิรัญญานะครับผมซึ่งเป็นบอนกาบและก็ลวดลายเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับใบออกทรงเรียวๆหน่อยนะครับผม แล้วบางทีนะครับผมเขาก็จะมีเปอะๆในการกัดค่อนข้างที่จะลวดลายสวยมากๆเลยนะครับผมวันนี้นะครับจะคัด ลายสวยๆมาให้อย่างนี้นะครับผม สำหรับกระถางนี้นะครับผมก็เป็นไส้ ที่กำลังโตเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผมเนาะจะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผม ซึ่งบอนตัวนี้นะครับผมก็จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นตรงที่เป็นบอนแข้งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเขาจะมีแข้งนะครับผมใต้ใบนะครับผมเห็นไหมครับเป็นบอนกาบบอนแข้งนั่นเองนะครับผมซึ่งสวยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นบอนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับผม แล้วก็จะมาถึงกระถางนี้นะครับผมก็เป็นกระถางที่สองนะครับกระถางนี้นะครับผมนี่ครับเห็นบ่ครับช่อแข้งมันกำลังขึ้นเลยนะครับผมเห็นบ่ครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมก็เป็นบอนที่ กัดสีมาสวยแล้วนะครับผมเห็นบ่ครับ ลายคล้ายๆฮกหลงเลยนะครับผมเนาะ สวยงามนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับใบไม่ดกเท่ากระถางแรกนะครับจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผม อ่ะเลือกเอานะครับผมเนาะราคาใดนะครับผมกระถางที่สอง สามร้อยห้าสิบกระถางแรกที่เสนอไปเมื่อกี้นี้ครับผมสามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมเป็นราคาที่สะสมได้นะครับผมเก็บได้ก่อนนะครับผมเป็นหน่อเล็กๆนะครับผมอย่างนี้นะครับผมราคาหลักพันเลยนะครับผมสำหรับบอนตัวนี้นะครับผมหมดน่าเชื่อนะครับผมหลักร้อยข้อมือนี้ครับผมเนาะได้ ไส้แม่พันธุ์เลยนะครับผมเนาะเอาผู้ใดชอบลายอย่างนี้ก็ ไปสะสมไว้นะครับผม ไปต่อกันที่บอน ใบเรียวยาวกันนะครับผม สำหรับใครที่ชอบบอนมีเอกลักษณ์นะครับผมเนาะมีหูใต้ใบเยอะๆนะครับผมบอนนี่นะครับจะเป็นบอนใบเลี้ยวนะครับผมเนาะปลายค่อนข้างที่จะยาวนะครับ นี่ครับบอนตัวนี้นะครับผมจะมีเอกลักษณ์ตรงที่มีหูเยอะมากเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับจะเป็นช่อใต้ใบนะครับผมเต็มเลยนะครับผมเนาะคนที่ชอบไม้มีเอกลักษณ์มีหูใต้ใบนะครับผมเนาะกับบ่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับผม นี่ครับแม้กระทั่ง ยอดที่งอกขึ้นมาใหม่นะครับผมก็มีหูจับขึ้นมาเลยนะครับผม บอนสีนางพญาหงส์นั้นนะครับผมนักสะสมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับผมเนื่องจากเวลาเขากัดสีนะครับเขาจะสวยเป็นสีชมพูนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีลายเปอะๆตรงบริเวณสะดือนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบนะครับผมอันนี้กระถางที่หนึ่งเด้อครับผมมีสองกระถางให้เลือก กระถางที่สองนะครับผมจะเป็นย่อมลงมานะครับสามร้อยห้าสิบนะครับผม ใครที่สนใจกระถางในเป็นพิเศษก็ขอเบิ่งรายละเอียดได้เด้อเด้อว่าใครที่ชอบกระถางไหนก็สามารถที่จะเลือกและก็ทักมาถามได้นะครับแล้วก็ขอเบิ่งรายละเอียดได้ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมแตกต่างกันแค่ยี่สิบบาทแต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะครับผมผมก็จะแยกแยะราคาออกไปเพื่อให้จดจำง่ายแล้วว่าจะได้มีข้อแตกต่างและกับผมก็จะ ได้จำได้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม มาชมบอนสีตับวิรชนกระถางนี้กันนะครับผมซึ่งอันนี้มีนามว่านายทองเหม็นนะครับผม นี่ครับตับวีรชนตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าไม้โบราณตัวหนึ่งที่สวยนะครับผมเวลาเขากัดสีนี่ครับผมเขาจะเป็นสีชมพูเปล่งแล้วก็มีใบที่บิดงอนะครับผมเนาะเป็นเอกลักษณ์ของบอนตัวนี้นะครับผมเนาะแค่มองแวบๆก็รู้เลยนะครับผมว่าเป็นนายทองเหม็นนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับผมกำลังเป็นไซส์ที่กำลังโตนะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมอันนี้ก็ เป็นใบที่ค่อนข้างที่จะดกแล้วก็ กำลังโตเป็นหนุ่มนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ ใครที่ชอบบอนโบราณตัวนี้นะครับผมอันนี้มีนามว่าบอนสีสุนทรภู่นะครับผมเนาะการเราเลี้ยงไปนานๆนะครับผมใบเพิ่นจะมันวาวนะครับผมแล้วก็มีเอกลักษณ์ตรงที่มีสีชมพูนะครับตัดกับสีเขียวเข้มนะครับผม กระถางนี้นะครับมีด้วยกันสองต้นนะครับผมกับเป็นต้นที่สูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเลยนะครับผมเนาะจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับผมอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ไส้อันที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับผมเนาะใบเกือบเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม ได้สองต้นนะครับสำหรับ บอนสีสุนทรภู่นะครับเริ่มกัดสีมาสวยแล้วนะครับ ใครที่ชอบไม้ป้ายนะครับผมที่เป็นสีชมพูนะครับผมเขาจะกัดสีชมพูเข้มไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับ กัดสีชมพูออกมาแล้วนะครับผมเนาะ ไม้ตัวนี้นะครับผมก็จะสวยนะครับผมได้สองต้นสำหรับกระถางนี้นะครับผม จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม ก็ได้ฟอร์มที่กัดสีแล้วนะครับผมเนาะไม้กำลังจะโตนะครับผมเนาะไม้กำลังจะฟอร์มได้นะครับผมเนาะ ได้สองต้นนะครับผมเนาะ นะครับ สำหรับใครที่ชอบไม้โบราณตัวนี้นะครับผมอันนี้มีนามว่า บอนสีมหาพลนะครับผมเนาะบอนตัวนี้นะครับจะออกเป็นสีชมพูแล้วก็มีเม็ดขาวกระจายตรงหน้าใบนะครับผมเนาะบอนตัวนี้เป็นบอนเก่าตัวหนึ่งที่นักสะสมชอบเหมือนกันนะครับผมเนาะกระถางนี้นะครับ มีด้วยกันสองต้นนะครับจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็มีสองสามกระถางคนแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะแยกคลิปออกไปนะครับผมเนื่องจากตอนนี้นะครับลมมาฝนจะตกแล้วนะครับผมเนาะก็ขออนุญาต จบคลิปสำนี้นะครับผมบอนสีนั้นมีมากมายหลายอย่างนะครับผมเนาะฉะนั้นเราก็ชอบตัวไหนค่อยๆสะสมไปแล้วกันนะครับผมเนาะ ฟอร์มใหญ่ๆอย่างสั้นนะบางกระถางกับพิษไปแล้วเด้อขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดต่อมาแล้วก็ทักมาหลังไมค์นะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับผมเนาะมีสาระดีๆอันใดก็จะแยกคลิปออกไปค่อยๆดูไปนะครับผมผมจะอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อให้เอฟบอนสีตัวที่ยังเหลืออยู่ตัวที่ยังไม่นำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ